วันที่เดินมาหาเสียงก้มโค้งไปจนถึงหัวเข่านู่น วันนี้ถ้าเดินลงพื้นที่แล้วแขนหาหุบไม่ได้นี่ พี่น้องจำไว้ รอบหน้าไม่ต้องเลือกแล้ว จำให้ดีๆ เรามีสิทธิ์ อย่าให้ใครมาเป็นเจ้าของ ไอ้ประเภทที่เมียลงไม่ได้ส่งผัว ลูกเขยพ่อตาลงชิงกันพันนี้ไม่เอา ประกาศให้ได้ยินกันดังๆ ไปเลยว่านครศรีธรรมราชเขต 8 ไม่มีเจ้าของ นครศรีธรรมราชเขต 8 ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงเป็นใหญ่ที่สุดค่ะ แล้วได้ยินมา แล้ววันเที่ยงไปลงพื้นที่ เขาบอกว่าเบอร์นั้นเขามาแหลงว่าเนี่ยเขาได้งบประมาณผ่านมา 40 ล้าน ถ้าเลือกเบอร์นี้ เดี๋ยวเอามาลงให้ พี่น้องจำไว้นะ ถ้าใครมาแหลงพันนี้ ทุกบาททุกสตางค์คือภาษีเราทั้งเพ ไม่ใช่หนี้บุญคุณใครทั้งสิ้นค่ะ ไม่มีนักการเมืองคนไหนพี่น้องเอาเบี้ยพ่อเฒ่าเข้ามาสร้างพานให้เรา ไม่มี เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือภาษีประชาชน จำไว้ การเลือก สส. เลือกผู้แทน พี่น้องจำไว้สิ่งหนึ่งนะ อย่าเลือกให้เขาไปเป็นนาย ต้องเลือกแล้วเราเป็นนายเขา ตรวจสอบงาน ตรวจสอบการทำงานของเขาได้มั่ง วันนี้พี่น้องเคยถาม สส. ไหมว่า 2 ปีผ่านไปทำอะไรไปแล้วมั่ง เป็นรัฐบาลวันนี้จำนวน สส. ไม่ถึง 10 คน ไม่ต้องคาดหวังนี่ว่าอีทำอะไรได้อะ เขาอีสั่งให้เงียบก็ต้องเงียบ เขาสั่งห้ามแหลงก็ต้องห้ามแหลง เพราะอะไร เพราะจำเป็นต้องประคองตัว ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น สส. รัฐบาล แต่ไม่มีศักดิ์ศรีเลยสัก 25 เดียว แล้วเป็นทำไมเลย เป็น สส. แต่ว่าอีแหลงสักทีก็ต้องขออนุญาตนี่ เป็นทำไร ถูกไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งวันที่ 27 เมษายนนี้ มันคือการกอบกู้ศักดิ์ศรีของพี่น้องนครศรีธรรมราช ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว พ่อแม่พี่น้องเขต 8 นครศรีธรรมราช คือตัวแทนของพี่น้องภาคใต้ทั้งภาค ขออนุญาตนะคะ ใช้คำนี้เลย เพื่อยืนยันว่าคนใต้เราไม่เอาการเมืองที่ไม่เห็นหัวประชาชน คนใต้ต้องการผู้แทนที่เข้าไปเป็นผู้แทนราษฎร แหลงถึงความเจ็บปวดของพี่น้องประชาชนอย่างทรนงองอาจ วันนี้ถ้าอีแหลงอะไร อีอ้าปากสักทีก็ต้องหันไปแลว่าเขาห้ามไหม เขาห้ามไหม อย่าเป็นพี่น้อง มันไม่มีศักดิ์ศรีอะไรนิดเดียว พี่น้อง และลิซ่าพิสูจน์เลยนะ ว่าถ้าได้ สส. เขต 8 นครศรีธรรมราชหนึ่งคนเข้าไปในรัฐบาล ไม่ได้ทำไรพี่น้อง ไปยืนกุมไข่อยู่ตามวันแหละ แต่ถ้าได้ดร.ณัฐเข้าไปอีกคน ดร.ณัฐจะเสริมทัพพรรคฝ่ายค้าน พรรคประชาชนให้เราตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล และเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องนครศรีธรรมราชอย่างยิ่งค่ะ กาให้ดีนะ จากปลายขอบนี้ถึงขอบนี้ ตัวอย่ากาแบบทำแดกนะ ตัวกาให้ดีๆ นะ กกต. ก็อยู่นะคะ กกต. ก็ถ่ายรูปกับลิซ่าแล้วเล็กเดียว เอาไว้บรรจงเลย ตัวอย่าจะทำยกแยกยกแยก เขาปรับเสียเม็ด และพรรคอื่นไม่รู้ แต่ถ้าพรรคประชาชนปรับเสียทันทีนี่ แล้วสำคัญที่สุด ไม่แหลงเรื่องนี้ไม่ได้ ไม่ได้กล่าวหาใคร ในฐานะคนใต้ อีบอกว่ารู้ทัน หว่างอีถึงวันที่ 27 เมษายนนี้ ใบแดง ใบม่วง อย่าเอาพี่น้อง เสียศักดิ์ศรี และถ้าเศรษฐกิจมันดี รัฐบาลมันสาไหลเบี้ยเท่าไหร่เราก็หาได้ อย่าให้เขามาเซอร์เราได้ เบี้ย 300 500 บัตรหวานใส่เสีย อยากให้พี่น้องให้โอกาส ดร.ณัฐ ณัฐกิจ อยู่ด้วงปรีชา คนหนุ่มไฟแรง ให้เข้าไปทำงาน เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรี และเป็นความภาคภูมิใจให้พี่น้องนครศรีธรรมราชเขต 8 สักทีได้ไหม เล็กเดียวยืนข้างเวที ก็ว่าคนบ้านเราเวลาปราศรัยลอยลอยลอย เวลาเลือกตั้งไม่รู้ไสสักที ทำให้เขาแลสักทีว่ารอบเนี้ยรู้แล้วว่าต้องเลือกใคร ได้ไม่ได้ วันนี้การเลือกตั้ง 27 เมษายนนี้คือความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชนภาคใต้ทั้งภาค อย่าให้ใครมาทำเจ้าเรา อย่าให้ใครมาครอบครองเราให้ได้ สิทธิ์ของเรายิ่งใหญ่ที่สุด ส่งดร.ณัฐ ณัฐกิจ อยู่ด้วงปรีชา เข้าไปร่วมเป็นทัพเสริมในสภา ขอบคุณค่ะ